สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนนะคะ เผื่อว่านักเรียนจะได้เอากลับไปทบทวนในการ เรื่องบวกลบเศษส่วนที่ยังไม่คล่องใช้ในการสอบกลางภาคด้วยนะคะ ต่อไปการบวกลบเศษส่วนมีลักษณะอย่างไรบ้าง บางคนเรียนมาแล้วนะคะ เราก็จะมีการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน การบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน การบวกลบเศษส่วนกับจำนวนนับ และการบวกลบเศษส่วนกับจำนวนคละ อันนี้เราเรียนมาแล้วเราจะมาทบทวนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตการเรียนของเราให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปต่อเลยค่ะ การบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน อันนี้ง่ายมากเลย ใครเจอแล้วตอบปุ๊บได้ปั๊บนะคะ ตัวอย่าง เศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษสามส่วนเก้า จะบวกกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากัน แล้วนำตัวเศษบวกกันนะคะ โดย เก้าไม่ต้องบวกถูกต้องค่ะสี่บวกกับสามได้เจ็ดเป็นเศษเจ็ดส่วนเก้า
เจ็ดส่วน
ก่อนตอบพิจารณาว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วสามารถตอบได้เลย สุดยอดค่ะเก่งมากผ่านข้อที่สองการบวกลบ
การบวกเศษ
เศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันต้อง ต้องยังไง
ทำให้คูณ
อ่าทำอ่าทำให้ส่วนเท่ากัน
ตัวส่วนเท่ากัน คูณ
โดยข้อนี้เป็นเศษสองส่วนสามบวกเศษห้าส่วนสิบสอง
สามคูณสี่
อ่าส่วนสาม
คูณสี่คูณสี่
ทำให้ส่วนเป็นสิบสองก็เลยคูณด้วยสี่คูณสี่สุดยอด
สี่ทั้งเศษและส่วน เป็นแปดส่วนสิบสอง
แปดส่วนสิบสองบวก
บวกห้าส่วนห้าส่วนสองเป็นสิบสามเป็นสิบสามส่วนสิบสอง
นำ นำแปดบวกห้าได้สิบสามส่วนสิบสอง
แล้วก็ไปแปลเป็นจำนวนค่ะ เป็นเป็นจำนวนคะลบหนึ่ง
เป็นเศษเกิน
หนึ่งส่วนสิบสอง
เลยทำเป็นจำนวนคละ
ลบลบก็เหลือหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนส่วนเศษหนึ่งหนึ่งเศษ
คำตอบเป็นจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วน
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสอง
โอเคสุดยอดมากแสดงว่ามีความรู้ความจำ ต่อไป
วิธีการบวกการลบ
การบวกลบ เศษส่วน
เศษส่วนกับ
กับจำนวนนับ
จำนวนนะ
สุดยอด วิธีทำ ดูตัวอย่างแบบที่หนึ่งการลบ สอง บเศษสามส่วนเจ็ดจำนวนนับมีส่วนเป็นสองมีส่วนเป็น
หนึ่
หนึ่ง
ง
เลยทำให้เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเศษสองคูณเจ็ดส่วนเจ็ดเพราะว่าทำให้ส่วนเป็นเจ็ดนะคะ
สิบสี่ส่วนเจ็ด สิบสี่ส่วนเจ็ด
ได้สิบสี่ส่วนเจ็ด
ส่วนเจ็ดลบสามส่วนเจ็ด
ตัวตั้ง ตัวตั้ง ได้เป็นเศษสิบสี่ส่วนเจ็ดตัวลบเศษสามส่วนเจ็ดเป็นตัวลบตัวตั้งต้องมาก่อนเสมอนะคะนี่คือจุดบกพร่องที่พลาดบ่อยๆสิบสี่ลบสามเหลือ เศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ด
เหลือเก้า
เป็นเศษเกิน
เศษสี่ส่วนเจ็ด
กลับไปตอบเป็นจำนวนคละ สิบเอ็ดหารด้วยเจ็ด ได้เป็นจำนวนหนึ่งเศษสี
เศษสี่ส่วนเจ็ด
่ส่วนเจ็ด โอเคสุดยอด ต่อไป ตัวอย่างที่สองสำหรับการบวก การบวกจะง่ายกว่าเพราะว่า จากการบวกจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้ สามารถบวกรวมกันเข้าไปได้เลยว่าจำนวนนับบวกเศษส่วนแท้ก็กลายเป็นจำนวนเจ็ดเศษห้าส่วนเก้าตอบได้เลยนี่ง่ายมากเลยนะคะไม่ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก็ได้
ไรอัน
ต่อไป การบวกการลบเศษส่วน กับจำนวนคละนะคะดูขั้นตอนนะคะ เศษสิบเก้าส่วนสองบวกจำนวนหกเศษสามส่วนสี่
หกเศษสามส่วนสี่ เอาเอาสี่ไปคูณหก
ขั้นตอนขั้นตอนโดยการแปลง จำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนแล้วทำให้ส่วนเท่ากันเหมือนขั้นตอนที่ดำเนินมา หกเศษสามส่วนสี่
เอาสี่
สี่คูณหก
หก บวกสาม
บวกสามส่วนสี่ได้เป็น
ได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ยี่สิบ
ได้ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่
สิบเก้าส่วนสองกับยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ยังบวกกันไม่ได้ต้องทำให้ส่วนเท่ากัน
บวกสองคูณสอง ทำเศษส่วน
ได้สามสิบ
สามสิบแปดเศษสี่บวกยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดส่วนสี่ได้หกสิบห้าส่วนสี่
ส่วนสี่ กลายเป็นเศษเกิน
เป็น จำนวนคะ
การหาร
เอา สี่เอาหกสิบห้าไปหารสี่
ผลลัพธ์คือ
เท่ากับสิบหกสิบหกเศษหนึ่งส่วนสี่
สิบหกเศษหนึ่ง เขียนเป็นจำนวนคละเป็นสิบหกเศษ
เศษหนึ่งส่วนสี่
แป๊บหนึ่งได้ความรู้เยอะเลยวันนี้ รวบขั้นตอนมาเห็นไหมคะ บางคนยังจำไม่ได้วันนี้จำได้ชัวร์แน่นอน ดูอันต่อไปว่าจะเป็นยังไงว่าความรู้ที่เราเกิดขึ้นในวันนี้ เราสามารถกลับไปทบทวนพร้อมสอบ พร้อมทำกิจกรรมในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนเรียนมาสี่ทับสี่ถือว่าสุดยอดมากนะคะ แล้วก็เราจะไม่แพ้คนอื่นเลย ถ้าเราฝึกบ่อยๆว่าคณิตศาสตร์ง่ายนิดเดียวถ้าตั้งใจเรียนนะคะ เก่งมาก
Easy.
เราจะรู้ว่าเราเก่งโดยเราไม่รู้ว่าตัวเราเก่งตอนไหน เพราะเราทำเป็นประจำ วันนี้เรามีส่วนร่วมมากเลยค่ะ
Easy.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด็กที่ตั้งใจฟังตั้งใจตอบ ตั้งใจเรียนขอบคุณมากค่ะ
Thank you.
โอเคค่ะ
ครับ